ครับก็สวัสดีกันอีกนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง Bao rin นะครับ คลิปนี้ก็อยู่บนทางด่วนนะครับ ขึ้นมาจากด่านดาวคะนองนะ จะไป ลงแถวพระราม 9นะครับ วันนี้ท้องฟ้าสดใสนะครับ ไม่มีเมฆเลยนะครับ ทางด่วนเฉลิมมหานครนะ
ตรงไปเรื่อยๆบนทางพิเศษเฉลิมมหานคร อีก 5 กิโลเมตร
ออกซ้ายนะครับไปท่าเรือบางนานะครับ
ใช้เลนขวาแล้ว
ป้าย เราจะเห็นนะครับมีป้ายสีฟ้ากับสีเขียวนะครับ
ตรงไปเรื่อยๆ
สีเขียวนี่คือทางออกนะครับ ก็ลงจากทางด่วนนะครับเนี่ย ถ้าเป็นสีฟ้าสี นี่ก็คือยังอยู่ในทางด่วนอยู่นะครับ นี่นะครับพระรามสี่ก็ลงไปก็เป็นป้ายสีเขียว ก็คือออกจากทางด่วนนะครับ มุมนี้ก็สวยนะครับนี่ เห็นตึกสูงเยอะนะมุมนี้นะ นี่ก็เป็นทางออกถนนวิทยุนะครับนี่ป้ายเขียวๆเนี่ย ฝั่งขวานี่จะเป็นสวน เบญจกิตินะครับ แล้วก็ อยู่เลียบทางด่วนนี่ก็จะมีทางรถไฟนะ รถไฟขนน้ำมันนะครับ อันนี้คือทางด่วนในกรุงเทพมหานครนะครับถนนในประเทศไทยนะ นำมาฝากพี่น้องนะครับหลายคนอาจจะ ไม่ค่อยได้เข้ามาในกรุงเทพนะครับ มีพี่น้องคนหนึ่งนะครับบอกว่า ดูคลิปช่องนี้แล้ว เขาสามารถขับรถขึ้นทางด่วน <laughs> คนเดียวได้นะครับ ขึ้นจากดินแดงเลยนะไปลงสุขสวัสดิ์นะครับนัดเพื่อนไว้เขาว่าอย่างนั้นนะ เขาคอมเมนต์เข้ามานะครับ ก็ถือว่า ก็ดีนะครับเห็นถือว่ามันถ้ามันมีประโยชน์ต่อ พี่น้องหลายๆคนนะครับ บางคนขับรถเป็นแต่ว่าไม่เก่งนะครับไม่กล้าที่จะ ออกมาข้างนอกมาผจญภัย บนท้องถนนนะครับหรือว่าขึ้นทางด่วน
ใช้เลนขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ
หรือว่าไปไหนมาไหนนะครับก็หลายคนก็ได้ความรู้จาก คลิปของผมก็มีนะครับ บางคนขับรถไม่เก่งนะครับ ไม่ว่าจะไปออกต่างจังหวัดนะครับ ผมก็แนะนำเส้นทางกาญจนาภิเษกนะครับไปบางปะอินนะ ไปต่างจังหวัดนะครับสำหรับภาคอีสานภาคเหนือ ภาคใต้ก็จะเป็นเส้นพระราม2นะครับ ส่วนภาคตะวันออกนี่ก็อาจจะเป็นเส้นบางนาตราดนะครับก็มีถ่ายไว้บ้างนะครับ
ไป 1 กิโลเมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายแล้วใช้ทางออกหนึ่งมุ่งหน้าสู่ พระราม 9 สี่แยกพระราม 9 สี่แยกม
ตรงไปก็จะเป็นทางออกนะครับดินแดงวิภาวดีรังสิตนะ
ส เสือ มม้า คอระฆัง แจ้งวัฒนะ
นี่คือสีสันนะครับสีสันในกรุงเทพมหานครนะครับ สีสันของรถของป้ายโฆษณาของตึกนะครับ เพราะว่าจะหาโอกาสที่
อีก 400 เมตร เลี้ยวซ้ายแล้วใช้ทางออกหนึ่งเพื่อมุ่งหน้าสู่
ท้องฟ้าแจ่มใสแบบนี้ก็ยากนะ
พระราม 9 สี่แยกพระราม 9 สี่แยกมสเสือมม้าคอ
สะพานที่เห็นนี่ก็เป็นเส้นทางรถไฟฟ้านะครับ
แจ้งวัฒนะ
ไปสนามบินสุวรรณภูมินะครับ
เข้าสู่เลนสำหรับซ้ายสุดจากนั้นอีก 200 เมตรเลี้ยวซ้ายแล้วใช้ทางออกหนึ่งเพื่อออกจากทางต่างระดับ
Airport Link นะ
ตรงไปเรื่อยๆอีก 800 เมตร จากนั้นเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวา มุ่งหน้าไปทางถนนพระราม 9อีก 300 เมตร เมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวา มุ่งหน้าไปทางถนนพระราม 9 อีก 100 เมตร เลี้ยวขวาเมื่อถึงทางแยก
ออกซ้ายก็ไปดาวคะนองแจ้งวัฒนะนะครับมาทางนี้ก็จะไปพระราม 9นะ พระราม 9ไป
500 เมตรใช้ทางร่วมฝั่งขวาเข้าสู่ทางพิเศษเหนือ
ศรีนครินทร์นะครับ
อีก 100 เมตร ใช้ทางร่วมฝั่งขวา ตรงไปเรื่อยๆอีก 3 กิโลเมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายแล้วใช้ทางออกทอ 204 มุ่งหน้าสู่รามอินทรา
ข้างหน้านี้ก็จะมีอีกด่านหนึ่งนะครับเขาเก็บ25 บาทนะ แต่ว่าจะไม่ขึ้นนะครับ
ขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ
จะล งก่อนนะ เพราะว่าขึ้นไปแป๊บเดียวนะครับเราก็จะไปต่อทางด่วนอีก นะลง ทางออก3นะครับ
ใช้เลนขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะจบไว้แค่นี้